สวัสดีตอนหกโมงครึ่งทุกคน เออ เราตื่นสายขึ้นแล้ว จากตื่นตีสองตีสามปกติก็เดี๋ยวเราก็จะมากินข้าวเช้ากัน เรากินเป็นมูสลี่หรือว่าเป็นแบบ feel แบบข้าวโอ๊ตอะไรอย่างนี้ ข่าวร้ายทุกคน เรา binge อีกแล้ว แต่อย่าเพิ่งเสียใจไป เมื่อวานเป็นวันแรกที่เราไม่ binge แต่พอถ่ายคลิปปุ๊บ binge เลย ไม่เป็นไร ก็เราได้เรียนรู้จากคลิปที่แล้วแล้วว่ามื้อต่อไปเราก็อย่าอดอาหารละกัน เมื่อกี้ไปชั่งน้ำหนักมาแล้วน้ำหนักมันขึ้น ซึ่งเราก็รู้แล้วว่าทำไม เพราะว่าเมื่อวานเรากินเนยไป ซึ่งถ้าให้แลกกันว่าน้ำหนักขึ้นแต่ว่ากิน Fear Food แล้วก็รู้สึกว่า เออแป๊บนึงแสงหาย เราก็รู้สึกว่าแบบเออกิน Fear Food ก็น่าจะดีกว่า เออกินก็เลือกรู้สึกว่าเออกิน Fear Food มันก็เจ๋งกว่าที่น้ำหนักลงอ่ะ
เออเจ๋งปะล่ะ
เอ อ
หน้าเต็มมากเลย เฮ้ย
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 เฮ้ยแล้วนี่ก็คือไม่แต่งหน้าเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ไม่ล้างหน้าแต่มีอะไรเนื้อติดอยู่เลย เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ติดติดตั้งแต่เมื่อคืน
เฮ้ย มันไม่ล้างหน้าก่อนนอนนะคะทุกคน
หนูล้าง
อย่าทำพฤติกรรมนี้นะคะทุกคน
ล้างแล้วแต่มันไม่ออก ตอนเที่ยงก็กินข้าวผัดปลาแซลมอน แต่ว่าเป็นผัดน้ำเหมือนเดิมนะทุกคน หรือจริงๆแล้วเราไม่ได้บิน เราแค่กินพออิ่ม เพราะว่ารอบนี้เรากินแล้วมันไม่ได้อิ่มแบบจุกเหมือนแต่ก่อน แต่กินแล้วก็รู้สึกว่าอิ่มแบบกำลังดี แต่มันแค่เยอะในความคิดเราเฉยๆ งง งงตัวเองตอนนี้งงความคิดตัวเองมาก ก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อกล้วย ถามว่าจะมาทำอะไร ก็คือเป็นสิ่งที่เราซื้อข้าวโอ๊ตมาเพื่อทำสิ่งนี้เลย ก็คือเราจะทำเค้กกล้วย เย้ เดี๋ยวเราไปซื้อของกันแม่ ฮัลโหลกล้องหน่อย แม่ตัดผมมาใหม่ด้วยแม่อวด อวด อวดคน YouTube หน่อย นี่ เฟียดเฟียด สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือข้าวโอ๊ต <laughs> อ่ากล้วย แล้วก็ นมสด วิธีทำก็ง่ายมากๆเลยทุกคน อย่างแรกเราก็ใส่ข้าวโอ๊ตลงไปในปริมาณที่พอเหมาะ หรือว่าใส่ให้มันพอๆกับ ที่เราจะบดพร้อมกับกล้วยนั่นเอง หลังจากที่เราใส่ทั้งกล้วยและใส่ทั้งข้าวโอ๊ตแล้ว เราก็มาบดให้มันเข้ากัน ตอนนี้เราจริงๆปกติมันใช้สองมือได้นะทุกคน แต่ว่า มือหนึ่งเราก็ถ่ายด้วยก็เลยเป็นแบบนี้ หน้าตาอาจจะดูไม่สวยเท่าไหร่ แต่ว่ารับรองอร่อยแน่นอน หลังจากนั้นเราก็มาใส่นม ตามนั้นนะทุกคน แต่ว่าเรื่องปริมาณคือ เนื่องจากอ้ำพังครัวก็คืออ้ำพังครัว ดังนั้นเราก็จะกะปริมาณเอาเองทุกคนอีกแล้ว เฮ้ย เราจะไม่แต่งหน้าทั้งคลิปไม่ได้นะทุกคน เราก็จะแต่งหน้า เราจะมาเป็น beauty blogger อันนี้แล้วก็คือ แบรนด์แบรนด์หนึ่งนะคะ ไม่บอกว่าแบรนด์อะไร แล้วก็ทาไปค่ะ ต่างไหมอะ ช่วยบอกหน่อยว่าต่างอะ <laughs> เสร็จแล้วทุกคนดูนี่นะ ฟังดูนี่นะ มัน มันแข็งมาก แต่ว่าไม่เป็นไร เราจะลองชิมมันดู นี่ เออ น่ากินอยู่ อืม หืม โรตีกล้วย เออ โรตีกล้วยเลยทุกคน เดี๋ยวจะให้พี่ยอมชิมกัน อ่ามาพี่ยอมเอาแบบคำใหญ่คำเล็ก
สวย
ครับ โอเค จะมอง
คำนี้
อ่ะ ลองดูนะ
นั่นมันอ้วกเด็กอ่ะ
มันมันอร่อย ลองชิม มันเหมือนโรตีกล้วย
อี
โรตีกล้วย เหมือนปะ อร่อย อร่อยทุกคน จริงๆมันอร่อย
อ้วกเข้าข้างตัวเอง
เนี่ยกินได้สบายเลย
ไม่สบาย นึกจะเป็นไข้เลย
อร่อย นี่กินได้แบบ happy มากเลยนะ
หรอ
จริง อืม หรือฉันต้องกินบนบนงง
ไม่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 
อร่อย
ดีแล้วดีแล้ว
อ่ะ นี่บอกว่าอร่อย หนูจะหันหลังแล้วให้พี่อมพูดกับกล้องแบบไม่มีเสียง
อ่านปากนะทุกคน โอเค เสร็จแล้ว <laughs>
อร่อยทุกคน ไปลองทำกันได้ ทำกันได้ อร่อย
ไม่เอา
มันอร่อยจริงๆพี่หนูหยิบผิดชิ้น หยิบผิดชิ้น
หยิบผิดชิ้นอะไร
ไอหยิบแบบ
ได้ยินที่เชฟเอียนบอกว่าเชฟบอกว่าสเต็กหนึ่งชิ้นตัดตรงไหนก็จะต้องสุกเท่ากัน ไม่ ไม่
อร่อย
ตอนเย็นก็กินข้าวต้มปลาสมัยที่คลั่งผอมมากๆก็คิดถึงเหมือนกัน
ทรงผมอะไรเนี่ย ทรงผมแบบต่างดาว คือหลายคนทักมาถามอ้ำใน ไอ จี เยอะเหมือนกันว่า เออ อ้ำจะออดิชั่น วาย จี เอ็ม เอ็ม ไหม ก็จะ spoil ว่าคลิปหน้า คลิปที่จะลง week ถัดไปเนี่ย จะเป็นคลิปเกี่ยวกับออดิชั่น วาย จี เอ็ม เอ็ม ทั้งการ ไม่ใช่ spoil บอกเลย <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าบอกนะ ก็คือมีการตั้งแต่ออดิชั่น วาย จี เอ็ม เอ็ม แล้วก็รวมไปถึงวันก่อนออดิชั่น สิบ วันเราทำอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ทุกคน รอดูทุกคน ตื่นเต้น นี่ตอนนี้คือดีใจมาก เพราะว่าเราจะได้นอน เราจะได้ปาร์ตี้ข้างนอกเหมือนคลิป vlog คลิปแรกของเรา ซึ่งนอนครั้งนี้จะพิเศษกว่าครั้งที่แล้ว เพราะว่าเราจะมีพี่มานอนด้วย
นี่เราก็จัดที่นอนเสร็จแล้วก็เตรียมปาร์ตี้เลย
Get me, get me now, get me, get me now. 지금 나를 잡아 아님 난 더 You see, you can reciprocate. I got delicious taste, you need a woman. I've been drinking coffee, I've been drinking coffee, and I've been eating healthy, I've been eating healthy. No one keeps squeaky.
ทำงานที่เฟียสต้าอีกครั้งทำเอา
เธอมาจากฉันไป ยืนมองท้องฟ้า Y me prendes aunque no me estés tocando. Blow your mind. Bang, bang into the room. I know you want it. Bang, bang. ช่วยรู้อย่างนี้น่าจะรักกันมาตั้งนาน
รีวิวเรื่องโซหน่อยครับ
แบบเอาจริงๆมันมีอะไรหลายอย่างให้เราคิดตลอดเวลา มันเหมือนแบบเป็นมันให้ข้อคิดอะไรเราตลอดเวลาบางครั้งที่เขาไม่ออกมาเป็นคำพูดอะแต่สถานการณ์หลายอย่างมันก็ทำให้เราได้คิดทบทวนอะไรหลายอย่างในชีวิตเรา
เดี๋ยวไปนอนแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้มากนะ